ฮึบอืมสงงามเปื้อน
สำบายดีพี่น้องมื้อนี้น้องเตะสุดหล่ออ่ะยิ้มหวานจะปาลุงลูกกะกราบลง
สบายดีสบายดี สบายดีพี่น้องอ่ะสิสบายดีเด้อสบายดี
ยิ้มหวาน โอ้ย
อืม
เฮ้ยช่างเด้ช่างเด้อยากหอมแก้มนุ่มๆนั่นเด้
หน้าก้นเปื้อนเลยนะก้นงามเปื้อนนะมามึงดู
อืมเพิ่นได้ใส่ชุดงามพี่น้อง
มามึงดูมามึงดู
อาหารมายิ้มหวานดูเตะอันนี้นุ่มน้ำซุยนี่เตะ ยิ้มดู อันนี้นี่นี่ เฮ้อ อืมเจ็บซุยเจ็บ เจ็บ เฮ้อ หูพ่อเจ้า ให้ใช้เอามาเบิ่งดูหูพ่อยายเงิง
มาพี่มาพี่มา
อยู่สหรัฐอเมริกาบ่
ล้างนี่ล้างเปื้อนบ่ อืมอึบอย่าดังอย่าดัง นั่งบ่ได้มันเปื้อนก้นงามเปื้อน เออยืดเออนั่งนี่เนาะ
นั่งนี่นั่งนี่
เดี๋ยวดิ
นั่ง
ฮะพี่ โอ้ยนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นั่งนี่อาสานะป่วยคน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหาหมองให้นั่งก่อน
หมูดูสงก็งามงามจะคนเอียมเพราะมาเป็นตาสั่งแท้
มันเปื้อนนะมันเปื้อนก้นนะ อ่ะนั่งลง อืม
<laughs>
กันยังนุ่ม
อืม
นั่งนี่นั่งนี่
นี่เด้ชุยมึงเบิ่งจากกันดูกับบักอาติ
พี่น้อง หูพ่อแม่ยายเงิง หูบแต่ข้าวจักรพรรดิพุ่นเนาะพี่น้อง แต่ข้าวตะกี้พุ่นแหละยายเงิงเพิ่นเก็บเมียน ตาก็คือตาน้องเต้ค่ะ ปากได้จ้ะ
บ่ได้โทร มือลงไปจ้ำซื่อซื่อ
หำ เต้ อ่า โอ้ยโอ้ยหันมาไหมหาเบิ่งดูยังนี่หูไผนี่เต้ หูไผนี่
มามาลีฝาให้นะ
พ่อแม่ยายเงิงนี่บ่ได้อยู่ในประเทศเฮาได้พี่น้องเอ้ยอยู่เมกาพู้
เออ
ต้นปลายสาเหตุเป็นได้ให้แม่ยายเงิงเล่าให้ฟังพี่น้องเอารูปมาให้เบิ่งมันก็ต้องฮู้ต้นปลายสาเหตุแม่นบ่พี่น้อง แต่แม่ยายเงิงเล่าให้พี่ให้น้องฟัง
ไอ้ชุย
บ่ยาย
หืม
เอารูปลงมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วผัดเจ้าก็เล่าให้พี่น้องฟังหน่อยแม่ว่าพ่อเจ้าอยู่ไสตอนนี้อยู่ทางใด้
โอ เพิ่นเสียแล้วเสียเด สิพ่อชี้ปีล่ะ
เพิ่นเสียแล้ว
เสียแล้ว
อืม
เอออันพ่อนี่พอตะกี้เพิ่นก็เป็นทหาร
อืม
ทหารจักรพรรดิว่าซั่นซะ
อืม
อืมทหารจักรพรรดิแบบว่าอเมริกาเพิ่นมาปกครองแต่แต่ข้าวได้แหละ
อืม
แต่ข้าวฝรั่งผลมาปกครองต่อมากับ มันหลาย จักกับมาหลายแนวมาปกครอง
แต่คนแต่คนจักสอก็แม่
บ่เว้ยคนแปดศอกอะมันบ่แม่นดอกมันก็แต่กี้แต่ก่อนแปดศอกนะ
บ่แต่ เออ
อันนี้ก็ พอเพิ่นการเป็นทหารแต่กี้ แล้วเพิ่นก็ก็เลยอันเพิ่นเฮ็ดเฮือนอยู่สวรรค์เนาะ
อืม
เฮ็ดเฮือนอยู่สวรรค์แม่น่ะนำขึ้นไปเฮานี่ฮักอายุได้สามปี นำขึ้นไปแล้วเพิ่น เพิ่นก็เลยถืออัน อัน นายส่งขึ้น เมืองหลวงพระบาง
เฮ็ดหยัง
อืม ของเพิ่นของเพิ่นเป็นทหารเฮ้ย
ยับไปบอกกันกูไปแม่
เป็นทหารแล้วกับนายส่งขึ้นหลวงพระบางหลวงน้ำท่าพุ่นแล้วไปเอาเมียน้อยอยู่พุ่น
อืม
เอาเมียน้อยอยู่พุ่นรถเลยบ่ได้มาเยี่ยมแม่เลยแม่ก็เลย ลงมาอยู่บ้านห้องบ่มีผัวเด้ผัวบ่อยู่นำ
อืม
เฮือนแล้วก็ป้าเฮือนก็บ่ได้ใหญ่ดอกบ่ได้หรูหราดอกเฮือนก็ได้ เฮือนไม้ห่างๆนี่ล่ะว่าจะซะนำผัวไปไปแม่น่ะข้าวแม่แต่กี้ เลยลงมาลบลงมา ลบลงมาเลยเลยเพิ่นก็เลย เจ้านายส่งเมื่อหลวงพระบางหรือไปเอาเมียน้อยอยู่พุ่นน่ะเลย จักป้าบ่ป้าจนว่าแปดเก้าปีจะได้มาเยี่ยมมานี่ จังได้นายเขียวเสวยนี่
เออขึ้นไปอยู่รวมพอบางแปดเก้าปีลบลงมาแล้วจังมาอยู่นำแม่แล้วก็มาได้ยายเขียวเสวย
อืม อืมมาได้นายเขียวเสวยนี่
ได้ยายเขียวเสวยแล้วก็ไปต่ออีกบ่บัดนี้
และบานี้ไปลงมาเยี่ยมแล้วแม่ละถือผ้าบานี้ ถือผ้าอันนายเขียวเสวยเนี่ยก็เลย ก็บ่ได้มาค้ำหมอกอกหมอกำดอก กับเพื่อนหมู่เพิ่นนั่นแหละเพื่อนหมู่แม่นะ ค้ำเอากันเองว่าจะซะ
อืม
ค้ำกัน นายเขียวเสวยเกิดมานี่ก็พอบ่ได้ค้ำดอก จน นายเขียวเสวยได้จักปีแล้วมาเยี่ยมอีก
อ
เลยบาดืนี้เลยไอ้น้องเขามาปกครองนี่ไปเลยหนีความไทย
ม อืม
อืม ห้องเข้าอเมริกามาปกครอง
ตั้งแต่ข้าวตะกี้ว่าชนะแต่มันก็ผ่านมาเป็นเท่าไรร้อยปีเลย
อืมอืม โอ้ย แต่หกเจ็ดแปดสิบปีหกสิบปีแหละแต่ว่าข้าวไอ้น้องมาปกครองนี่แม่นแม่นฮอด
โอ้ แล้วบัดนี้เพิ่นหนีความประเทศไทยเลยเพิ่นอะไรบัดนี้
เมื่อ นี้กว่าประเทศไทยเพิ่นก็เสนอไปอันสหรัฐนี่เพิ่นก็ไปอยู่รัฐอีอีพีเนียจะบอกเฮาก็บ่จัก
<laughs>
เพิ่นก็บ่ได้สนใจเลยนำลูกเก่านี่บ่จักนะ เพิ่นก็ไปกับเมียน้อยเพิ่น
เออ
เมียน้อยเพิ่นอยู่หลวงน้ำท่าพุ่น
เออแล้วเอาเมียน้อยเราไปอยู่น้ำอยู่สหรัฐอเมริกาพู้น
เออลูกเออกับลูกเมียน้อยเพิ่นแล้วเพิ่นก็เอาไปนำ เอาไปเพิ่นก็ความไทยก็บ่แม่นความแถวนี้ดอกบ่แม่นสิความแถวอำเภอชะลุมานรู้บอกดอก เพิ่นก็ความพุ่นแหล้วจักอยู่ไสแหล้ว
ถ้าน้องค่ายบ่รู้ว่าจั่งใด
มันน้องค่ายก็บ่แม่นไหนมันยอดพุ่น จักไผสิจักเอ้ยหลวงน้ำท่าก็จะบ่จักแหละ
เอออยู่ทางเหนือๆพู้นแหละ
เออ
เออเดี๋ยวนี้บัดนี้เราไปอยู่อั่นประเทศนอกเลยเรา
ไปอยู่ประเทศนอกเลยอีหยังเลยรัฐเพียเนียจะบอกกับบ่จักเข้ากับบ่จักได้ยินแนวนี้แหละรัฐเพียเนียจะบอก เนี่ยนี่เพิ่นเชียร์ไปแล้วเมียน้อยเพิ่นก็เชียร์เพิ่นก็เชียร์
เออยังเหลือแต่ลูก
เออเชียร์เพิ่นพากันเชียร์จนสิพ่อชีปีเลยแหละ
เออ
อืมเพิ่นพากันเชียร์ไปแล้วมีแต่ลูกเพิ่นอยู่พุ่น บ่จักดอกชื่อลูกเพิ่นก็จักในใดไปยังบ่จักเลย อืมเพิ่นก็เขตเอาเมียน้อยหั่นแหละเพิ่นก็ พาเมียน้อยเพิ่นต้นขวมไทยแหละก็เลยไปสหรัฐเลยไปนำ
แล้วแม่เจ้าอยู่พี่ก็เสียบ่บัดนี้
เออแบบนี้แม่อยู่พี่กาเลย เพิ่นก็ลงเป็นลงเลือดลงหยังแต่กี้บ่มีแพทย์มีหมอ
อืม
ค่ะแม่นคุมื้อนี้เป็นหยกมือลูกมือเต้าก็สิเศร้าอยู่เพิ่นก็อายุสี่สิบสามปีแม่น่ะ ตายน่ะ
อืมอืม
แม่เสียน่ะ อายุสี่สิบสามปี แม่นี่ก็ยังบ่ทันได้ผัวซับยังน้อยๆอายุสิบหกปี
เออเจ้าเจ้านะฮะก็เป็นสาวสิบหกปี
สิบหก อืมอายุสิบหกสิบเจ็ดปีเขาเอาเขาเอาเป็นผู้แทนดิ
ตั้ง เออ
ระบอบไอ้น้องเขามา เขาเอาเป็นผู้แทนเอาเป็นแม่บ้าน
เออโหยังงึงบ่ธรรมดาเด้อตะกี้
อืม อ่าเขาเอาเป็นผู้แทนแม่บ้านอยู่
แต่ข้าวตะกี้เนาะแต่ข้าวจักรพรรดิพู้น
อืม ไอ้น้องเขามาใหม่นี่แหละมากับหกสิบปีหาสิบ สี่สิบปลายปีเลย
อืม
อืม สี่สิบหาสิบเขา มากับเขากัจับ จักสิได้สินั่งในว่าจะซะ ไอ้น้องกับพ่อไอ้น้องว่า ว่ามันไปอัน ไอ้น้องก็ว่าเฮาไปนำปฏิการว่าจะเอาตอกเช้าเพื่อนฮะ
บ่แม่ แต่บัดนี้เล่ากัน
เอื้อยเล็กเอื้อยเปีย
ตอนตอนตอนเล่าขามตอนพ่อใหญ่ไปอยู่อัน
ยา มันสิเข้าตามึงอยู่ดอก
อืม
พวกนู้ส่งกันงามแต่แต่นั่นน่ะ
โชว์งามๆก็มาเห็ดเปื้อนเบิ่งดู
เออส่งก็งามแต่แท้แค่
เสือกับเสือกล้าไพ่พู้น
เออ มีแต่งามๆเลยหนุ่มมึงให้บายหูเนี่ยเด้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 
<laughs> บิดหูโอ้ย
เห็นอูชูอยู่
อืมไม่ใช่ว่าหายายผู้พ่อนะ
นี่เด้หูพอ
แล้วพ่อใหญ่ก็บ่ได้ติดต่อมาเลยแม่เล่าเล่าเล่ากัน
โอ้ยเราออกสหรัฐแต่เรากับไปกับเมียน้อยแบบว่าเราบ่ชนน้ำลูกนะบ่จัก เฮากับบ่จักเลย เพิ่นเสียนี่กับแบบว่าเพิ่นกับลูกเพิ่นให้ข่าวมาซื่อๆ
อืม
ให้เสียว่าพอแต่เสียแล้วเพิ่นก็ข่าวมาซื่อๆ ข่าวมาบ้านมาเมืองซื่อ
เดี๋ยวนี้ก็มีจิรีเนาะบ่จักกันเลยเนาะ
ๆบ่เลว
เห็นกันอย่างส้นกันก็แม่นบ่จักกันเนาะว่าอันลูกพ่อเดียวกัน
บ่เลวลูกเพิ่น ลูกเพิ่นก็จักมีจักคนนะบ่จัก จักไผแน่จักไผแน่บ่จักอยู่สหรัฐพุ่นละลูกเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย หากบ่จักพ่อก็ตายอยู่สหรัฐพุ่นแหละพ่อก็ได้ เพิ่นไปตายกับน้าเมียน้อยเพิ่นว่าซะซะน้าเมียใหม่เพิ่น เพิ่นพาเมียใหม่เพิ่นออกประเทศนอก เมียเก่านี่เพิ่นทิม ว่าซะซะเพิ่นป้าคือแม่ผู้ขานี่แม่ก็น้อยเองนี่ว่าซะซะ
อืม
อืมแม่ก็น้อยนี่เพิ่นทิมเพิ่นป้าพ่อนั่น เพิ่นละป้าเมียใหม่อยู่หลวงน้ำท่าพุ่นเมืองหลวงพระบาง ผู้ฮู้จักแถวน่ะก็จักคือกันนั่นแหละเขาเจ้าก็ไปหลายทั่วประเทศนั่นแหละเขาเจ้าออกสหรัฐน่ะ อืม ไปนำระบอบอเมริกาแต่กี้ว่าซะซะเขาเจ้ามาปกครอง
สรุปแล้วก็เรื่องแต่ข้าวตะกี้พี่น้อง
อืมอืม
มันบ่แม่นเรื่องคุมื้อนี้
บ่เร็วไปจะเรียกคู่มือหยัง
<laughs> ผ่านมาจะเป็นจักปีเลย
สี่ห้าสิบปีแหละ
จะหาก็ไปค้นเห็นรูปพ่อใหญ่บ่เจ้าจังมาเว้านี่
เออก็ทงบ่ได้อายสู้เบิ่งเด้
เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ก็เก็บเมียนอยู่นี่แหละว่าห้องพ่อ
เบิ่งหาแม่
ว่าฮู้พ่อขึ้นฮอดเพิ่นละเก็บเมียน
อืมพอจะ
ฮู้แม่น่ะบ่มี
เออพอเจ้าก็งามอยู่นะแม่
อืมอันนี้พ่อน่ะเพิ่นเป็น
อย่าคือตาบักคำเตะพี่น้อง
อืม
หาเด้นะอ้ายไม่กอดไม่กอด
เออ
เบิ่ง โอ้ย
พ้องเพิ่นเพิ่นก็ถ่ายอยู่สหทหารผู้ไปสิจักแม่น่ะเฮาเป็นประชาชนก็บ่ได้ถ่ายนะมันใกล้
อืม
ความสงบมันสิจัก ฮู้แม่น่ะบ่มีเห็นแต่ฮู้พ่อนั่นแหละ
<laughs>
อืมเห็นฮู้พ่อแม่เพิ่นเก็บเมียนน่ะบัดบัดเพิ่นเสียแล้วบัดไปเห็นในทงในไตเพิ่นแล้วเก็บเมียนต่อ
อืม
อืมว่า
สรุปสั้นๆก็
เออ
เรื่องเล่าเนาะแม่เนาะบ่
เออเรื่องเราดอกแต่ข้าวได้แหละ แต่ข้าวเฮาอัน เพิ่นก็บ่ได้มาใกล้แต่เฮาอายุสิบ บ่านี่อายุเก้าปีสิบปีพ่อมาเยี่ยมนี่
<laughs> แม่เล่าเล่า
ไปลี่ให้พ่อเมื่อกะไปลี่ให้เอ้ยน้อยๆเลย
จ้ะนะ
ไปลี่ให้แล้วขึ้นฮอดพ่อนี่แหละพ่อมาเยี่ยม มาเยี่ยมซื่อๆมาเยี่ยมเทื่อเดียวแล้วเพิ่นก็เมื่อเพิ่นก็ออกสหรัฐเลย
อืม
ออกสหรัฐเพิ่นก็ออก มาเยี่ยมก็มาเยี่ยมธรรมดานี่นะเพิ่นก็แม่น
แม่เราไปอยู่หุ่นเราเราก็ผาเงินมาจะใส่อยู่
บ่ เพิ่นมาเยี่ยม ลูกเพิ่นเห็น เห็นอันอันและยายเขียวเสวยแล้วเพิ่นโทรให้ลูกสาวเพิ่นไปหลัด อยู่เวียงจันทน์
อืมให้ไอ้เคียวไปผู้เดียว
เพิ่นพากมาให้เฮาร้อยดอนสิตัวหยัง
เออ
พากมาให้ร้อยดอนนำยายเขียวเสวยนายเขียวเสวยน่ะ สิได้หาร้อยบ่คือสามร้อยแล้วบ่จักอันน่ะ
อืมจากนั้นได้ร้อยดอน
เออในร้อยดอนปทุมก็ร้อยดอน
อืมลูกจ้ะ
เพิ่นพากมาแต่เวียงผู้เพิ่นควมมาเพิ่นเมื่อหาลูกเพิ่น อยู่หลวงน้ำท่าพุ่น
เออแล้วผากมาให้ลูกทั้งนี้พละร้อยดอน
เออเออเพิ่นมาพร้อมผัวพร้อมเมียเพิ่นแล้ว เพิ่นโทรให้ลูกทั้งนี้ไปหลัด แม่บุ้มแต่ว่าไปหลัดแต่ข้าวเพิ่น ถือผ้าอีบุ้มบอกขึ้นไดเฮาก็ลืมเออสิถือผ้านั่งบุ้มนี่แหละ เฮาก็ลืม
เออ
อืม
ได้เงินพละร้อยดอนว่าตอนนั้นพวกเนี้ย
เออได้ร้อยดอนจักแต่ข้าวได้แต่ นายเขียวเฉวยบ่ท่านได้หัวนั่งบุ้ม
บ่ทันได้ฮอนแม่น้องอาเต้ตอนนี้น้องอาเต้ก็จนใหญ่เลยยายเคี้ยวยายเคี้ยวกับเถาแล้วยายเงิ่งกับเถาแล้วสรุปง่ายๆก็เป็นเรื่องเล่าความทรงจำ
บ่เด้ อืม อืม เอออืมเก็บเมียนซื่อๆ
ที่ยายเงิ่งบ่เคยลืมเก็บไว้ในใจ เก็บเมียนคิดฮอดแล้วก็รูปนี่ก็มาเบิ่ง
ฮู้พอแล้วก็เออฮู้พอกะนี่แหละฮู้พอกะล่ะเพิ่นก็เป็นทหารทหารชาวจักรพรรดิพุ่นละ
อืม
บ่แล้วเพิ่นก็หนีไปนำเขาเจ้าเมื่อนำเขาเจ้าเมื่อเมืองเขาเจ้า แบบว่าเขาเจ้าเคยมาปกครองแล้วนำกันเมื่อพูน ผู้ออกฝรั่งเศสก็มีผู้ออกจีนก็มี
โอ้เดี๋ยวแต่แต่สิไปนะเนาะปุ๊บ
เออ อืม
อ้าวพอแล้ว
อืม
สรุปสั้นๆก็เรื่องเราเนาะพ่อแม่พี่น้องพอกันคลิปหนาค่ะเป็นสิก็อยู่ดีแพงสุขุสุขคน
เราจังมันจักแต่ข้าวได้เลย
เออเพิ่นก็เชียร์ไปตามไปเฮิงตะเยิงนะเนาะ
โอ้ย
อ้าวน้องพ่อซีพี่น้อง น้องพ่อซีกับแม่มาพี่ช่างอะนะ ถึกลิกถึกลิกมายังอะนะ มายังยาย ฮะ สิไปยัง
ไปยังไงน้องเสียง ไปยังน้องเสียง
อันไหนค่ะเขียนก็เข้าไปนั่งคุยอันหนัก
ใช้เขียนค่ำ
เออ งวดนี้แถมมัน
นะได้นั่ง ฮะ
มันละหกสิบโตแบบแต่
บ่หกสิบโตลาได้ก่อน
มันว่าอยากได้สี่สิบบาทวันนี้แถมมันว่ะ
สี่สิบบาทไปเอาให้ช่วย
อืมอันนี้นะแถม
เออ
หาเคค่าค่ำเนี่ยได้สี่สิบบาทเอ
เออ
เออ
อเจ้าหายอยู
เออพ่อได้ค่าน้ำมันโหลด
เออ
พนะเบิ่งดูอันยาสีฟันเพิ่นน่ะ
เออ โอ้อันนี้บ่นี่นะ
พอกันคลิปหนาพี่น้องอยู่ที่แม่งสุขุสุคน
อืม
เด้อสบายดีพี่น้องเอ้ยสิไปน้องเทียน
เออดีเด้จุ้ย
เออ
ยาสีฟันอันอันเพิ่นชี้จากเลือดแขวเศร้าออกอ่ะ
อันนี้
เออนี่นะ
เจ้งว่าท่านอยากประตูอยากได้ก็ถอกเอาจังหน่อยเพื่อ
ยัง
แกเบิ่งมันเป็น
เออ
ยังงึ่งอยากได้สมบัติยาสิพันอีหยังอะนะ
บ่มันมันเลือดแขวอยากออกค่ะนะขนาดที่มายังอัน
เออคันทูแล้วมันก็หยุด
มันอันนั้น
มันนี่ได้มันเศร้าเลยเด้อ
มันเศร้าเลยดิ
เออ
อืมใครมึงเนี่ย
พอกันคลิปหนาอยู่ที่แม่งสุขุสุคนพี่น้องสบายดีพี่น้อง
เออเป็นฝุ่น
มันเป็นพงเนาะพง
เออ
อืม
ยาสีฟัน
มันอันตัวน่ะมันถึกหน้าแล้วท่านสิถอกเลย